สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ใครกำลังมองหามินิซีรีส์จีนย้อนยุคที่ทั้งเข้มข้น ดราม่าจัดเต็ม มีกลิ่นอายวังหลวง เล่ห์เหลี่ยมและความรักต้องห้าม ดำเนินเรื่องอย่างกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อ แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ ชื่อเรื่องชื่อว่า ครองดวงใจจักรพรรดินี แนวเรื่องนะคะก็เป็นแนวแบบผู้หญิงปลอมเป็นผู้ชาย ส่วนผู้ชายก็ปลอมเป็นขันที เพิ่มความเข้มข้นมากับเกมการเมืองแย่งชิงอำนาจในวังหลวง จักรพรรดินีผู้อ่อนแอเป็นเพียงหุ่นเชิด จะพลิกสถานการณ์ได้อย่างไร เราก็ต้องไปรอลุ้นกันนะคะกับมินิซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ครองดวงใจจักรพรรดินี เรื่องราวโดยย่อของมินิซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ จะบอกเล่าถึงราชวงศ์ต้าหนิงที่กำลังสั่นคลอน จักรพรรดิเนี่ยก็กำลังป่วยหนักเลยค่ะ เป็นจุดเปราะบางของยุคสมัย ขุนนางเนี่ยก็แบ่งฝักแบ่งฝ่าย เหล่าขันทีก็ตั้งตนเองเป็นใหญ่ในวังหลวงค่ะ โดยแอบอ้างว่าตนเองทำงานรับใช้ใกล้ชิดกับองค์ฮ่องเต้หรือองค์จักรพรรดิเนาะ ยิ่งใกล้ชิดเนี่ยก็เหมือนยิ่งอันตรายใช่ไหมคะจริงๆเรื่องราวของขันทีอะค่ะ อ้างอิงตามประวัติศาสตร์จีนได้เลยนะคะทรายเนี่ยหลังจากที่ดูเรื่องนี้นะคะ ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาค่ะ จากวารสารวิชาการเกี่ยวกับเรื่องขันทีเนาะ ทีเนี้ยทรายก็เลยแบบอ่านคนเดียวไม่ได้สิ คือได้สาระความรู้แล้วจะต้องมาแชร์ให้ผู้ฟังได้รับฟังกันด้วยนะคะยังไงแล้วทรายจะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ถึงที่มาที่ไปของขันที โดยอ้างอิงตามข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ได้เนื้อหาสาระเนี้ยค่ะ มาจากวารสารวิชาการทรายอาจจะไปขยี้ประเด็นที่มาที่ไปของขันทีเนาะในช่วงดูดีมีสาระที่ท้ายคลิปนะคะ มาค่ะ แต่ตอนนี้เราก็มาที่เรื่องสมมุติเรื่องแต่งขึ้นมาก่อนนะคะ ในมินิซีรีส์จีนเรื่องนี้บอกเล่าถึงราชวงศ์ต้าหนิงที่กำลังสั่นคลอน จักรพรรดิก็กำลังป่วยหนัก เหล่าขันทีในวังหลวงเนี่ยก็มีอำนาจในการสั่งการมากขึ้นนะคะ โดยแอบอ้างคำสั่งของจักรพรรดิก่อนที่จักรพรรดิหรือองค์ฮ่องเต้เนี่ยค่ะจะสวรรคตเนาะก็มีราชโองการค่ะ แต่งตั้งจักรพรรดิคนใหม่ขึ้นมา แน่นอนว่าตามธรรมเนียมแล้วจะต้องแต่งตั้งแบบรัชทายาทขึ้นมาเป็นจักรพรรดิหรือขึ้นมาเป็นฮ่องเต้คนใหม่ใช่ไหมคะแต่ในเรื่องนี้ค่ะ ขันทีเนี่ยคือมีอำนาจมากในวังหลวงเนาะก็เลยแอบอ้างนะเปลี่ยนแปลงราชโองการพินัยกรรม แต่งตั้งให้องค์ชายห้าขึ้นมาเป็นจักรพรรดิหุ่นเชิด โดยที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วองค์ชายห้าคือผู้หญิง และองค์ชายห้าเนี่ยค่ะจากเป็นองค์ชายอยู่ดีๆก็ดันจับพลัดจับผลูเนาะขึ้นมารับตำแหน่งเป็นจักรพรรดิซะอย่างนั้นค่ะและองค์จักรพรรดิคนใหม่เนี่ยล่ะค่ะก็คือนางเอกของมินิซีรีส์เรื่องนี้ค่ะทีเนี้ยนางเอกเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นองค์จักรพรรดิแล้วใช่ไหมคะตัวนางเองนั้นนะไม่มีอำนาจเลยเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดค่ะคือรอฟังขันทีเท่านั้นเองว่าขันทีจะให้ทำยังไงนางก็ต้องทำแบบนั้นใช่ไหมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยภายนอกนางดูเหมือนกับว่าจะเชื่อฟังทำตามคำสั่งขันทีค่ะแต่เบื้องหลังแล้วนางเอกที่เป็นองค์จักรพรรดิเนี่ยนะคะก็สะสมกำลังค่ะเพื่อที่อยากจะเปลี่ยนแปลงการเมืองใหม่คือตัวนางเอกเองอะค่ะเขามีจุดมุ่งหมายเนอะหรือมีปณิธานก็แล้วกันอยากเห็นการเมืองใหม่อะคือไม่อยากให้ขุนนางอะมาแย่งชิงดีชิงเด่นใช่ป่ะแล้วก็เอาประโยชน์เข้าหาตัวเองคืออยากให้ประโยชน์ทั้งหมดอะมันตกลงไปที่ราษฎรเนอะตกลงไปเพื่อชาติชาวประชาของจริงอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือปณิธานของนางเอกนะคะแต่นางเอกอะคือถึงแม้ว่าจะไปอยู่ในตำแหน่งสูงสุดเนาะแต่ตัวเองกลับไม่มีอำนาจค่ะต้องเชื่อฟังขันทีคือเหล่าบรรดาขันทีเนี่ยนะบอกให้เธอทำอะไรใช่ป่ะนางเอกก็ต้องทำแบบนั้นยอมรับขุนนางคนไหนหรือไล่ขุนนางคนไหนออกนางเอกก็ต้องทำตามแบบนั้นนะคะทีเนี้ยเราก็มาพูดกันถึงพระเอกบ้างเนาะคือพระเอกเนี่ยค่ะเป็นขันทีประจำของนางเอกเลยตอนที่นางเอกอ่ะได้รับแต่งตั้งเป็นฮ่องเต้หรือเป็นองค์จักรพรรดิคนใหม่เนี่ยใช่ไหมพระเอกเนี่ยก็มีตำแหน่งเป็นเหมือนขันทีประจำพระองค์อ่ะเป็นขันทีประจำองค์ฮ่องเต้หรือองค์จักรพรรดินะคะในที่เนี้ยจริงๆแล้วอ่ะพระเอกอะค่ะก็เหมือนเป็นคนคอยแบบมาสั่งการนางเอกนั่นแหละคือมาคอยจับตาดูพฤติกรรมของจักรพรรดิคนใหม่เนอะว่าเป็นยังไงกันแน่พระเอกเองเนี่ยค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นขันทีที่มีอำนาจในวังหลวงเหมือนกันนะคะแต่พระเอกน่ะก็ไม่ได้มีอำนาจสูงที่สุดค่ะยังมีอีกคนหนึ่งที่มีอำนาจสูงกว่าพระเอกเนาะก็เป็นหัวหน้าขันทีเนี่ยละค่ะแล้วหัวหน้าขันทีคนนี้ยังเป็นประหนึ่งพ่อบุญธรรมของพระเอกด้วยในซีรีส์เนี่ยค่ะจะฉายให้เราเห็นเลยว่าหัวหน้าขันทีหรือว่าพ่อบุญธรรมของพระเอกเนาะก็จะเป็นแนวแบบมีความคิดสุดโต่งอ่ะคือชอบในอำนาจเข่นฆ่าคนเป็นเรื่องธรรมดาส่วนพระเอกเองอ่ะเดิมทีตอนช่วงแรกๆอ่ะพระเอกเขาแบบเหมือนคอยรับใช้หัวหน้าขันทีคนนี้เนาะเหมือนแบบคอยทำตามคำสั่งใช่ปะแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะพระเอกเขามีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกันค่ะปณิธานของพระเอกน่ะก็ดันไปคล้ายๆนะหรือว่าไปตรงกันนะกับนางเอกเหมือนกันค่ะก็คืออยากเห็นเหล่าชาวประชาเนี่ยมีความสุขเนาะมีชีวิตที่กินดีอยู่ดีมากขึ้นกว่าในตอนนี้คือไม่อยากให้พวกเหล่าขุนนางหรือขันทีเนี่ย แสวงหาแต่ผลประโยชน์เข้าหาตัวเองเท่านั้นอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือปณิธานของพระเอก มันก็เริ่มมา match กันกับปณิธานของนางเอกแล้วใช่ไหมคะ แล้วสองคนเนี่ยด้วยความที่แบบเขาต้องไปไหนมาไหนอยู่ด้วยกันบ่อยๆเนาะ เนื่องจากนางเอกเนี่ยเป็นองค์จักรพรรดิใช่ไหมคะ และพระเอกเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบข้ารับใช้ประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะต้องทำงานร่วมกันนะ ตอนแรกๆเนี่ยเหมือนนางเอกอ่ะเขาจะไม่ชอบพระเอกค่ะนางเอกเนี่ยคิดไปว่าพระเอกเนี่ยก็คงมีพฤติกรรมหรือมี attitude ทัศนคติเนี่ยคล้ายๆกับพ่อบุญธรรมของเขาเนอะหรือว่าหัวหน้าขันทีนั่นแหละใช่ไหมแต่พอได้สนิทกันมากขึ้นได้รู้จักกันมากขึ้นผ่านสถานการณ์นู่นนี่นั้นนะนางเอกอ่ะก็ค่อยๆเริ่มเข้าใจพระเอกมากขึ้นพระเอกก็ค่อยๆเข้าใจนางเอกมากขึ้นจนเกิดกลายเป็นความรักค่ะแต่ต้องอย่าลืมถึงคำถามถึงปมประเด็นหลักเลยคือ 1. นางเอกอ่ะยังปลอมตัวเป็นผู้ชายอยู่นะเธอขึ้นรับตำแหน่งจักรพรรดิเนี่ยคือแล้วยังเป็นอยู่ในสภาพเหมือนแบบเป็นผู้ชายอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าคนอื่นมารู้ความจริงแล้วจะทำยังไงเนาะอันนี้คือปมที่1นะคะปมที่2ก็คือพระเอกเป็นขันทีไม่ใช่หรอหรือเป็นแค่การแบบปลอมเป็นขันทีเฉยๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังอดีตของพระเอกคือใครกันแน่เนาะ แล้วก็ยังจะมาถึงปมที่3ค่ะคือปมความรักของเขาทั้งสองคนมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอะคนนึงเป็นขันทีนะและอีกคนนึงเป็นเหมือนแบบองค์จักรพรรดิที่ทุกคนคิดว่าเป็นผู้ชายอะอันเนี้ยตรงเนี้ยจะเกิดขึ้นยังไงเนาะส่วนปมที่4คือไอ้เกมการเมืองการแย่งชิงอำนาจเนี่ยเพราะว่าหัวหน้าขันทีอะค่ะหรือว่าพ่อบุญธรรมของพระเอกเนี่ยคือโหดแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวหลังดูจบนะคะทรายก็คิดว่าปมประเด็นปัญหาของเรื่องนี้เนาะเขาผูกมาได้อย่างแบบน่าติดตามอะแล้วการดำเนินเรื่องเนี่ยค่ะก็คือกระชับฉับไวตามสไตล์มินิซีรีส์นะแต่ว่า production นะคะอาจจะไม่ได้แบบปราณีตมากเท่ากับซีรีส์ฟอร์มยักษ์ซึ่งก็เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะเอาเป็นว่ามินิซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าดูได้ค่ะเน้นเนื้อหาชวนติดตามแบบเพลินๆไปค่ะใครที่สนใจรับชมมินิซีรีส์เรื่องนี้นะคะสามารถไปดูได้ที่ VTV ค่ะมีทั้งหมด 24 episode จบค่ะแต่ละ episode เนี่ยก็จะมีความยาว 20 นาทีนะคะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะตอนนี้ยังไม่มีพากย์ไทยนะแต่ว่าออกมาครบทั้งหมด 24 EP แล้วค่ะตัดเข้าช่วงดูดีมีสาระค่ะบอกเล่าที่มาที่ไปของขันทีอันนี้คือเป็นเรื่องจริงแล้วนะคะอ้างอิงมาจากวารสารวิชาการนะคะซึ่งทรายเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้เนอะเผื่อใครอยากอ่านโดยละเอียดนะคะสามารถกดไปอ่านกันได้อ่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแต่โดยสรุปแล้วเนี่ยคือทรายสรุปมาให้ฟังแล้วค่ะเรื่องราวเนี่ยมีอยู่ว่าขันทีเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนาะสำหรับประเทศจีนนะคะจริงๆแล้วอะแรกเริ่มเดิมทีอะค่ะขันทีหรือว่าชายที่ถูกตัดของรักของห่วงไปอะค่ะ คือไม่ได้เกิดขึ้นที่แรกที่ประเทศจีนนะคะ เกิดขึ้นที่ประเทศอื่นเนาะ ซึ่งตรงนั้นคือแบบขอละไว้ไม่ได้ว่าไปเล่าให้ฟังแล้วกันนะ เอาเป็นแค่เฉพาะตอนที่ขันทีเกิดขึ้นในประเทศจีนเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นในราชวงศ์ซางนะคะ ราชวงศ์ซางเนี่ยก็คือเป็นราชวงศ์ต้นๆแรกๆเลยค่ะ ของการก่อตั้งราชวงศ์ในประเทศจีนขึ้นมานะคะ ขอตั้งคำถามแบบนี้ค่ะว่า คนในสมัยก่อนเนาะทำไมอ่ะในวังอ่ะจะต้องมีขันทีด้วยคะทุกคนคิดว่ายังไงคะทรายมีคำตอบมาให้เนาะคือ1คืออยากจะมีบ่าวรับใช้ชายไงแต่บ่าวรับใช้ชายคนนั้นน่ะจะต้องไม่สามารถสืบพันธุ์ได้จะต้องไม่สามารถแบบไปมีความสัมพันธ์ลับกับเหล่าบรรดาสนมของฮ่องเต้ใช่ไหมคะลองคิดดูค่ะถ้าอยู่ดีๆอ่ะเหล่าบรรดาสนมของฮ่องเต้ท้องขึ้นมานะแล้วก็ไปแอบอ้างว่าลูกในท้องเนี่ยพ่ออ่ะก็คือฮ่องเต้กันไปหมดเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วพ่อที่แท้จริงอ่ะคือบ่าวรับใช้ชายอย่างนั้นนะมันก็คือไม่ได้ถูกไหมคะเพื่อตัดปัญหาเหล่านี้นะคะก็เลยโอเคก็ได้ให้มีบ่าวรับใช้ชายก็ได้แต่บ่าวรับใช้ชายนั้นจะต้องถูกตัดของรักของห่วงออกไปค่ะเพื่อที่จะแบบไม่ให้มีการสืบพันธุ์เกิดขึ้นในวังชั้นในนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่าวังต้องห้ามนั่นเองทีเนี้ยคนในวังเนี่ยค่ะก็จะได้ตามจุดประสงค์และก็คือ1มีบ่าวรับใช้ใช่ปะที่สามารถใช้งานได้ประหนึ่งเป็นผู้ชายและ2ผู้ชายเหล่านั้นไม่สามารถมาทำให้พระสนมคนใดท้องได้อีกเนื่องจากถูกตัดนะออกไปแล้วตัดของรักของห่วงก็แล้วกันนะคะทีเนี้ยทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าของรักของห่วงที่ว่าเขาตัดอะไรเหรอเขาตัดกรุงกรุงข้างๆหรือเขาตัดอีที่เป็นแท่งตรงกลางใช่ไหมคือสายเนี่ยก็ไปอ่านมาตามวารสารเนี่ยนะคะก็บอกว่าตัดไปทั้งหมดนั่นแหละจ้ะขอไม่เลือกก็แล้วกันคือตัดทั้งกรุงกรุงข้างๆและตัดทั้งตรงกลางยาวๆนั้นด้วยก็คือตัดทิ้งไปให้หมดเลยในวารสารที่ทรายอ่านเนอะคือตอนอ่านคือตาค้างไปเลยเนื่องจากอ่านแล้วเห็นคำว่า completely remove ก็คือนั่นแหละคือ remove นะลบมันทิ้งออกไปให้หมดอะคือตัดมันออกไปทั้งยวงนั่นเองค่ะทีเนี้ยก็เลยแบบอุ้ยมันเป็นความเจ็บปวดเนาะก็ตั้งคำถามต่อมาค่ะว่าจะมีจริงๆหรอผู้ชายที่แบบมาเลยจ้าช่วยมาตัดของฉันทีจ้าฉันอยากจะเข้าไปทำงานในวังอย่างนั้นนะคือมันมีจริงไหมแรกเริ่มเดิมทีอะค่ะมันเริ่มมาจากการจับเฉลยศึกค่ะแล้วก็พามานะแล้วก็ตัดกรุงกรุงและตรงกลางนั้นออกไปแล้วก็เอามาใช้งานค่ะหรือบางครั้งนะคะขันทีเนี่ยก็มาจากครอบครัวที่ยากจนมากๆค่ะแต่ครอบครัวที่ยากจนนั้นน่ะคือเหมือนแบบมีลูกชายใช่ปะตัวเองเนี่ยก็ไม่มีเงินและหาเงินไม่ได้ไม่มีอะไรกินและยากจนข้นแค้นมากก็เลยเอาลูกชายตัวเองเนี่ยล่ะค่ะไปขายให้กับหัวหน้าขันทีหรือขันทีอาวุโส ที่บางครั้งบางคราเนี่ยนะขันทีอาวุโสเนี่ยค่ะจะออกมาจากวังแล้วก็มาเดินข้างนอกใช่ไหมแล้วก็มันเหมือนแบบมารับซื้อเด็กผู้ชายไปอะค่ะทีเนี้ยค่ะครอบครัวที่แบบยากจนมากๆเนอะมีกินยังไม่มีจะกินเลยอะเขาก็ต้องยอมขายลูกชายนะคะเพื่อแลกกับเงินค่ะแค่ไม่กี่บาทเองคือในที่เนี้ยเหมือนเขียนไว้ว่ามันแบบถูกมากอะหัวหน้าขันทีเนี่ยก็เหมือนให้เงินมาส่วนครอบครัวที่ยากจนนั้นนะก็ต้องเอาลูกชายเนี่ยเอาไปให้หัวหน้าขันทีนะคะพอทีเนี้ยหัวหน้าขันทีก็จะต้องเอาเข้าคลินิกค่ะคลินิกนั้นก็คือการตัดกุลุงกุลุงและตรงกลางนั้นออกไปใช่ไหมคะแล้วหัวหน้าขันทีเนี่ยก็มาฝึกฝนนะมาฝึกฝนเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะที่ตัวเองไปซื้อมาเนี่ยให้เติบโตเนาะเป็นขันทีข้างกายอีกทีหนึ่งเหมือนเป็นแบบขันทีน้อยอ่ะข้างกายขันทีอาวุโสนะคะแต่เรื่องราวมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแบบนั้นค่ะคือขันทีอาวุโสแน่นอนว่าจะต้องเข้มงวดกับขันทีน้อยมากๆเนาะคือตามที่เราเห็นในซีรีส์ด้วยใช่ไหมคะแล้วในวังอ่ะก็คือมีกฎระเบียบมากมายนะในช่วงที่ขันทีน้อยเนี่ยค่ะคือถูกตัดกุรุงกุรุงออกแล้วอ่ะมันก็จะต้องมีเวลาในการรักษาตัวใช่ไหมตอนนั้นก็อาจจะเรียนรู้กฎในวังจากการสังเกตการก่อนเนอะค่อยๆเตาะแตะเตาะแตะไปอ่ะคือเหมือนแบบจะต้องวางรากฐานอย่างรากลึกเอาชีวิตรอดให้ได้ในวังหลวงอะค่ะแล้วในวังหลวงอะก็ไม่ได้มีขันทีเพียงแค่ก๊กเหล่าเดียวถูกปะมันก็ยังจะมีขันทีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้อีกเนาะอ่ะทีเนี้ยค่ะขันทีน้อยเนี่ยก็ต้องคอยเรียนรู้นะสังเกตด้วยหรือแม้กระทั่งถูกลงโทษด้วยเนาะจากขันทีอาวุโสนะคะเพื่อที่จะฟูมฟักขันทีน้อยเนี่ยให้กลายเป็นขันทีอาวุโสที่แบบสง่างามให้ได้อะไรประมาณนี้อ่ะทีเนี้ยทุกคนจะเห็นในซีรีส์นะแบบหรือในนิยายเนาะว่าขันทีเนี่ยมักจะชอบแบบรับเงินใช่ปะหรือชอบไปแบบกระซิบข้างหูฮ่องเต้นู่นนี่นั่นคือเหมือนทำงานใกล้ชิดกับฮ่องเต้หรือพระสนมอะไรก็ตามแต่เนาะคือทุกคนสงสัยไหมคะทรายเนี่ยสงสัยมีคำถามขึ้นมาอีกแล้วค่ะว่าอยากจะรู้จังเลยอะว่าขันทีอะเขาแบบงกเงินไปทำไมหรอคือเห็นว่าขันทีเนี่ยชอบรับทิปใช่ป่ะแบบรับเงินมาเข้ากระเป๋าตัวเองแบบรับเงินใต้โต๊ะอย่างเงี้ยสงสัยว่าขันทีอยากมีอำนาจอยากมีเงินไปทำไมหรอทั้งที่ตัวเองอ่ะไม่มีลูกใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้มีครอบครัวด้วยใช่ก็ได้คำตอบจากวารสารฉบับนี้เนี่ยละค่ะว่าคือขันทีอ่ะเขาอยากมีเงินเยอะๆเนื่องมาจากว่าอยากเอาเงินนั้นนะคะไปซื้อแบบไอ้กุรุงกุรุงและตรงกลางของตัวเองกลับคืนมา คือต้องคิดแบบนี้นะคะ ขันทีเนี่ยค่อยๆไต่เต้าตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจนไปถึงขั้นที่สูงและสูงสูงไปเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มค่อยๆสะสมเงินสะสมอำนาจใช่ไหมคะพอถึงเวลานั้นน่ะคือฉันอยากได้กุรุงกุรุงของฉันคืนจะทำยังไงดีล่ะก็ต้องไปซื้อกลับคืนมาด้วยราคาที่แพงมากนะแล้วเอากลับคืนมาเพื่ออะไรในเมื่อจะเอาไปต่อใหม่ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมคือขันทีเนี่ยค่ะอยากเอากุรุงกุรุงของตัวเองกลับมาเผื่อไว้ตอนที่ฝังศพตัวเองอะค่ะตัวเองเนี่ยจะได้มีอวัยวะครบทั้ง32นะคะเนื่องมาจากว่าชาวจีนสมัยก่อนนะคะคือเชื่อชีวิตหลังความตายใช่ไหมคะเขาเชื่อกันว่าเวลาเราตายแบบไหนเนาะหรือถูกฝังลงไปแบบไหนอะค่ะชีวิตหลังความตายอะก็คือจะได้แบบนั้นอันนี้ตามความเชื่อของชาวจีนนะคะทีเนี้ยคำถามมันก็มีอีกแล้วค่ะว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าขันทีอะไม่สามารถไปหาซื้อกุรุงกุรุงของตัวเองกลับคืนมาได้อะเราจะทำยังไงอะตอนถูกฝังใช่ไหมทีเนี้ยค่ะขันทีบางคนอะถึงกับสั่งทำกุรุงกุรุงปลอมขึ้นมาเลยนะจากทองแดงค่ะก็คือทำมาเป็นแท่งเป็นยวงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนจริงเสมือนจริงอะพูดอย่างงี้ดีกว่าว่าเสมือนจริงจากทองแดงแล้วพอตอนตัวเองตายเนี่ยก็ฝากให้คนอื่นแบบเสียบปักลงไปด้วยนะว่าตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นแบบนี้คือต้องตายให้ครบ32ตามความเชื่อค่ะชวนทุกคนคิดกันค่ะว่าโหขันทีสมัยก่อนอะมันไม่ง่ายเลยชีวิตไม่ง่ายเลยชีวิตลำบากตั้งแต่ต้นเลยอะค่ะถ้ายิ่งแบบเป็นเด็กผู้ชายที่เกิดมาในครอบครัวที่ลำบากยากจนนะเนาะถูกพ่อแม่เอามาขาย แล้วก็เพื่อที่จะแลกเงินนิดๆหน่อยๆหลังจากนั้นตัวเองก็ต้องแบบดิ้นรนเอาตัวรอดนะคะแถมยังมีความเสี่ยงจากการผ่าตัดกุรุงกุรุงของเขาอีกด้วยเนาะคือพูดแล้วอ่ะมันก็แอบเป็นเรื่องเศร้าอยู่เลยนะคือเศร้าเลยอ่ะที่แบบมันเหมือนแบบว่าตั้งแต่เกิดเลยพอฉันยังเล็กอ่ะฉันก็ต้องถูกเอาไปแลกเอาไปขายอ่ะกับเงินนะเนาะแล้วพอขายไปแล้วอะชีวิตนี่คือเปลี่ยนไปเลยนะที่สำคัญก็คือไม่รู้อีกด้วยซ้ำเนอะว่าชีวิตเนี่ยจะรอดไหมเนื่องมาจากว่าต้องผ่าตัดกุลุงกุลุงออกไปใช่ไหมคะโหการดูแลหลังผ่าตัดและวิทยาการทางการแพทย์สมัยนั้นโหชีวิตของขันทีเนี่ยจะต้องแบบฝ่าฟันมากๆจริงๆอะค่ะก็ถือซะว่าทุกคนได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะขอให้สนุกกับการรับฟังคลิปนี้นะคะยังไงวันนี้ทรายจากลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ